แม่ระวังรถข้างหลังเอ้ยมาแล้วระวังเป็นไงบ้างล่ะฮะโอ้ยอุ้ยน้องไม่เป็นไรปลอดภัยคลานออกมานู่นแหละอ้าว แล้วกู้ภัยมาช่วยแม่ไปแล้วเด็กล่ะ อ้าวไปนู่นแล้วไม่เอาเด็กไปทำไงล่ะทีนี้เออเอาฝนก็ตกเล่นๆทำไงล่ะทีนี้ไอ้ส้มตำมาช่วยน้องหน่อย ส้มตำมาแล้ว โอ้ยฝนก็รินเอาน้องไปเลี้ยงเลยนะลูกนะแม่เขาไปแล้วไม่มีคนอยู่แล้วอ่ะเออเอาน้องไปดูแลหน่อยนะลูกเก่งมากเอาไป อืมเอาไปถึงบ้านแล้วปลอดภัย ให้น้องกินนมนะลูกเนาะโอ้ยเลี้ยงจนหลับอุ้ยเลี้ยงจนโตแล้วอ่ะน่ารักจังเลยอ่ะดูดิโอ้ยอารมณ์ดีจังเลยอ่ะอ่ะ แล้วส้มตำไปไหนอ่ะ ไปหานมหาอาหารให้เหรอโอ้ยน้องตื่นมาไม่เห็นก็ร้องดินั่งร้องใหญ่เลยอ่ะรีบกลับมาแล้วส้มตำ ฮะกลับมาแล้ว อ้าวน้องหนีออกจากบ้านแล้วนะคานไปไหนแล้วนะโอ้ยเร็วๆส้มตำรีบวิ่งมา โอ้ยน้องคานไปกลางถนนแล้วนะเห็นไหม กลับมาบ้านไม่เจอน้องเป็นไงอ่ะ โอ้ยร้องไห้เสียใจใหญ่เลยไปตามหาน้องแล้วน้องคานอยู่กลางถนนนั่นเร็วๆ เฮ้ยมีรถมาโอ้ยรถชนซะเนาะ เป็นแม่เขาเหรอโอ้ยน้องได้เจอกับแม่แล้วดีใจจังเลยอ่ะเออโอ้ยแต่แม่เขาเอากลับไปแล้วส้มตำแล้วล่ะ ส้มตำน้องไปกับแม่แล้วลูกโอ้ยไปตามหาใหญ่ไม่เจอเลยสงนั่งสารอย่างไรอุตส่าห์เลี้ยงมาก็คงคิดถึงน่าดูแล้วเนาะ ส้มตำอย่ามัวแต่เสียใจอยู่กลางถนนรถมาข้างหลังระวังส้มตำ ส้มตำ ทำดีไม่ได้ดีเลยอ่ะทำไมอ่ะ น้องก็ไม่อยู่ด้วยแล้วไม่มีคนดูเลยอ่ะ หุยมีเทวดาลงมาทุกคน ส้มตำเป็นคนดีต้องได้ขึ้นสวรรค์ ส้มตำไปเป็นแมวบนสวรรค์นะเอ้ยดีจังเลยทำดียังได้ดี อืม